สวัสดีครับ
ไม่เคยมาเลยดิห้างเนี้ย
ไม่เคยมา
ฟ้าผ่า
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเลยไหมคะแป๊บนึงนะ
นี่
เอาเลยป่ะคะ ไปแล้วนะพอไหมคะ เขารีบอยู่ใช่ไหมเอาเลยนะ
เอาไปจ้า
โอเค
มองได้
ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาเจอแฟนๆเยอะมากๆเลย
เออครับ โอ้ยจริงๆก็ผมได้แต่ก้าวขึ้น เวทีมารู้สึกตื่นเต้นขาแบบขยับไม่ได้
ได้ครับ
จริงๆครับแบบร้องเพลงไปเก่งไป ใช่ครับรู้สึกแบบ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ที่มาหากันวันนี้ครับ
เอาไว้ไหนบ้าง
ขอบคุณครับ
โอ้ผมก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันครับแบบว่าตอนที่ร้องเพลงนี่คือแบบเดินก้าวขาไม่ออกเลยครับ
ใช่เรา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 ก็มองเห็นน้องเราก็รู้สึกรู้ว่าน้องเก่ง น้องมองเรา
ใช่
น้องก็รู้ว่าเราเก่งใช่
เราก็เก่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าตื่นเต้นมากๆเวลาเจอกับแฟนๆที่ได้ใกล้ชิดเลย
ใช่ตื่น
ใช่ตื่นเต้นทุกครั้ง
ตื่นเต้นทุกรอบเลยครับที่แบบว่าได้เจอคนทุกคน
มา ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้แอบเห็นว่าเหมือน มาบอกเคล็ดลับการดูแลตัวเองด้วยในงาน
ใช
อืมใช่ค่รับก็จริงๆมันก็เป็นอ่าเคล็ดลับที่เราบอกไปก็คือเป็นสิ่งที่แบบทุกคนก็ทำอาจจะทำเป็นประจำอยู่แล้วใช่ครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะทำเพิ่มขึ้นก็เราอาจจะออกกำลังกายมากด้วยเราอาจจะ
ใช่ อ่าใช่
น้องเป็นคนดื่มน้ำเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็นอนนอนเยอะ
นอน
ไม่
ถ้าวัน
เยอะ
เยอะ
วันว่างนี่นอนเยอะ
เอ๊ะ
จะได้วันว่างนอนเยอะ
นอนเยอะใช่ครับ แต่ว่าเนี่ยครับก็ถ้าสมมติว่าออกจากบ้านก็ตบ cushion ซะหน่อย
ใช
เอ๊ะปกติเป็นคนแบบทาผิวยังไงบ้างคะดูแลยังไงบ้างสำหรับเรื่องผิว
่ เรื่องผิวนะครับผมก็จะก่อนออกจากบ้านทุกวันก็จะต้องทาครีมกันแดด
อืม
ไม่งั้นรู้สึกว่าจะออกบ้านไม่ได้ รู้สึกว่าแบบเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งถ้าผิวเราโดนแดดขึ้นมาเนี่ย เราก็จะแบบ มันจะ
มันไม่ได้แล้ว
ไม่นะใช่
เหมือนกันครับผมนั่นก็อ่าหลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะอ่าทาบำรุงก่อนแล้วก็เป็นกันแดด ครับผมก็ไม่งั้นออกแดดเจอแดดแล้วมันมันรู้สึกแบบ
ไม่ไหว
มันจะไม่ได้ฮะ
มันไม่ได้
แอบเห็นว่าวันนี้เหมือนได้ลองของ
เดี๋ยวผิวเสีย
Plantnery ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ดีขนาดไหนคะเมาสิ
เป็นไงบ้างคุณ
โอ้คือเหมือนแบบ ของ PLANTNERY เนี่ยเขาจะมีบำรุงในตัวด้วยครับ cushion ของเขาก็จะ
อืม
ทาปุ๊บเนี่ยผิวก็จะแบบว่า glass skin หน่อยฮะ
อ๋
อืม
ใช่ผิวก็จะแบบลุกฟูนหน่อย
อ
ลูกคุณ
คุณเอ่อนี่ผัด
ใช่
มี
กันตกหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เพื่อน
สั่งใส่เหมือนกันเลย
น้องน้องส่วนใหญ่น้องจะเป็นคนทำให้เติ้ลเพราะว่าเติ้ลอาจจะแบบ
พี่เติ้ลตบไม่เป็นครับ
เรื่องตกไม่เป็นหรอ
เราไม่รู้ว่ามัน
ถ้าเดี๋ยวกำลังฝึกกำลังฝึก
มันเบา มันหนาไปหรือว่ามันบางไปอะไร
อ่า
ใช่
เงี้ยถ้าเป็นน้องอะน้องจะรู้แบบน้ำหนักแบบว่าเออประมาณ
น้องดูแลให้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อ่า โอเคงั้นฝากนิดนึงค่ะหลายๆคนก็น่าจะอยากใช้ตามพวกเราเนาะแบบ
ฮะ
ได้เลยครับผมก็ขอฝากด้วยครับผม cushion บอกเลยว่าทาแล้วผิวสวยจึ้งแน่นอนแล้วราคาดีด้วยฮะ
ใช่ครับมีกันแดดด้วยนะแต่ว่า
มีกันแดดในตัวด้วยเอสพีเอฟ
มีกันแดด
สามบวกไหมฮะ
อ่าครับก็ใครที่แบบอยากจะออกไปแล้วจบเลยก็เป็น cushion ตัวนี้
จริงครับผมฝากด้วยครับ
ได้ค่ะโอเคทำถึงงานบ้างเราจะได้เห็นอะไรใกล้ๆดีของสองท่านบ้าง
ครับ อ่าใกล้ๆนี้เหรอ
ถ้าใกล้ๆนี้เนี่ยเพลงผมน่าจะมาก่อน
อ่าอุ้ย
แล้วก็ ก็อาจจะเป็น
ซุ่มกันไว้แล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
ซุ่มไว้แล้วใช่ไหม
ถึง process ไหนแล้ว
บอกได้
เออ
บอกได้ไหม
บอกไม่ได้
ได้ไหม
ตาแข็งแล้วอ่ะหนูขอโทษ
เร็วๆนี้ครับผม process ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้แหละ
ก็บอกได้
เดือนนี้ไหมเดือนนี้ไหม
เออใช่อยากรู้
เดือนนี้
ไม่น่า
ไม่น่าไม่น่า
ข้างหลังบอกว่าไม่น่า
ไม่น่า
น้องน้องน้องเครียดแล้ว
เร็วๆนี้ใช่ครับผม
อ่า
ใช่แต่เดือนนี้ไม่รู้
แยมได้ไหมไหม
ทำอะไรมาแล้วบ้างเนี่ยเพลงเราทำอะไรมาแล้ว
เออ
เพลงเรา
บ้าง
เออ
ก็จริงๆก็
ได้นี่ต้นถามเลย
จริงๆก็ ทำเสร็จเกือบทุกอย่างแล้วแหละครับผมก็เหลือแค่แบบว่าแก้นิดๆหน่อยๆ
อุ้ยแสดงว่าแบบ เอ็ม เอ็ม วี ก็ถ่ายแล้วเหรอ
เออพี่ชอบนะชอบกัน
เอ็ม วีถ่ายแล้วแล้วมีอะไร
เอาบอกไม่ได้บอกได้ไหมเนี่ย
มองอะไรอ่ะ
เอาไม่รู้พี่ไม่รู้พี่ถามเฉยๆพี่ถาม
บอกได้
ได้
เอ็ม วีถ่ายแล้วงั้นแสดงมีใครไปเล่น เอ็ม วี ให้ด้วยหรือเปล่า
นะไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีแต่มองเขาคืออะไร
อ่ะ
ไม่อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วทุกฝากทุกคนดูด้วยว่าแบบมีนั่นห่รือเปล่า
ใช
เออ
เอออาจจะไม่มีก็ได้น้องอาจจะแบบ อ่าเป็น
เจ๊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 
เอออาจจะไม่มีก็ได้หรืออาจจะมีก็ได้
งั้น งั้นเอาที่พอบอกได้ว่าแบบมันแบบประมาณไหนแล้วอะไรเงี้ย
ประมาณไหนก็จริงๆก็ใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับผมก็เหลือแก้เพลง
อืม
จริงก็ได้เพลงทุกอย่างเหลือแบบแก้แบบ นิดๆหน่อยๆ
ว่าน้องชอบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเดี๋ยวก็ปล่อยออกมาก็เนาะแฟนๆจะได้ฟังกัน
ใช่ครับผม อยากให้ทุกคนได้ฟังนะ
แล้วเราล่ะเชียร์เขาเยอะไหมเพราะด้วยความที่เขาเดี๋ยวเขาปล่อยออกมาแล้วการทำงานก็น่าจะหนักหน่วง
ก็จริงเราก็ให้กำลังใจเขาตลอดนะแล้วก็เพลงนี้เราก็เห็นน้องตั้งใจมากๆในทุก process เลยไม่ว่าจะเป็นอ่าอัดแบบหรือว่าฟัง feedback ว่าเพลง mix มาแล้วเป็นยังไงบ้างชอบไหมอะไรหรือว่าแม้กระทั่งแต่ตัวที่เขาน้องเขาถ่าย มีแล้วครับผมน้องเขาก็ก็ตั้งใจทุก process นั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคนได้ได้ฟังจริงๆว่า น้องร้องเพลงที่เป็นซิงเกิลแรกของเราจะออกมาดีแค่ไหน
หนูกำลังจะบอกว่าหนูได้ฟังเป็นคนแรกเหรอ นี่คือการเล่าหรือขิงลูก
ไม่ ไม่เราพอพอสมมติว่าน้องได้เพลงตัวแบบ สมมติอ่ะเป็น master
อ่ะฮะ
เลขเท่านี้ออกมาแล้วว่าเขาจะให้มันให้เราฟังว่าโอเคไหมชอบไหมอะไร
แต่มันก็คือคนแรกหรือเปล่า มันคือคนแรกหรือเปล่า
คนแรกไหม
คน แรกแรก
คนแรกแรกคนแรกแรก
เออ
อ๋อคนแรกเนี่ยน่าจะเป็นพี่ที่ทำให้ครับ
ไม่นับสิ แต่ก็เป็นคนแรกๆที่ได้ฟัง
ใช่ใช่ครับก็
เป็นไงบ้าง เพราะขนาด
พอพอพอครับจริงๆพอตั้งแต่วันที่น้องเขาไปอัดละตั้งแต่ยังยังยังไม่ได้ mix ออกมาหรือว่ายังไม่ได้ออกมาแบบเป็นไฟล์เพลงครับแค่แบบเสียงน้องที่ผ่านไมค์คอนเดนเซอร์เข้าไปแล้วออกลำโพงมาให้เราได้ยินอย่างเงี้ย
อ่ะ เขาเป็นน้องแหละเลยเพราะ
จริงๆก็ ก็ด้วยแต่แต่แต่ ไม่แต่น้องร้องเพราะอยู่แล้วน้องเพราะอยู่แล้ว
จ้ะ
ไม่ว่าจะร้องเพลงแนวไหนหรือแบบอะไรออกมาก็ก็พอถ้าจริงๆอยากให้ทุกคนลองฟังเพราะ ทุกคนร้องตามได้แน่นอน เพราะว่ามีท่อนแบบ มี มีท่อนแบบท่อนจำท่อนจำใช่ไหมล่ะ
อ่า
ฟังพี่ฟัง
พี่เติ้ลอย่า spoil
พี่ฟังครั้งเดียวพี่ร้องได้เลย
ร้องว่าอะไรนะพี่เติ้ล
ได้ได้อ่ะ
เออ
ไม่ได้หรอ
นะพี่พี่เติ้
อะไรนะ
แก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 
ลจะชอบ spoil
พี่ไม่ได้ spoil เลย
พี่เติ้ลเขาอยากให้กำลังใจเราเขาเลยสั่ง spoil ไ
อ่า
ไม่ spoil เลยนะ
ง
เออไม่ได้
อันนี้พี่บอกตามเฟิร์สบอกหมดเลย
spoil อ่ะ
spoil อะไรพี่ spoil แล้วไปบ้าง
ไม่ถ้า
เออ
ก็เมื่อกี้อ่ะ
ถ้ามีอะไรผิดเดี๋ยวพี่เติ้ลรับเองคนเดียว
เออรับจบพี่เตอร์รับ
โอ้ย
ถึงเวลาถ้าพี่ออฟเรียกเข้าห้องน้ำเดี๋ยวพี่เติ้ลจะไปคนเดียว
จบ
ไอ้
พี่เตอร์รับจบนะ
พี่อ๋อพี่เติ้ลนะ
เออ
ไม่เกี่ยวนะ
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เนี่ย
อ่ะเอาที่เอาที่อัปเดตได้ดีกว่าเข็มจีราเป็นไงกี่คิว
เนี่ย
อ๋อเข็มกีฬาครับผม
แล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ถ่ายทำกันไป
เกินครึ่งหรือยัง
เกือบยี่สิบคิวแล้วครับผมยังแต่ว่ายัง ยังไม่เกินครึ่งครับแบบว่าเกือบครึ่งเกือบครึ่ง
เกือบครึ่งเกือบครึ่งครับก็
ใช่
ก็เริ่มจริงๆก็ถ่ายหนักตอนแรกก็บอกว่าเออเริ่มเป็นคิวที่หนักขึ้นแต่จริงๆก็รู้สึกว่าหนักทุกคิว หนักทุกคิวครับก็แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับแล้วก็ตอนนี้
ใช่ ใช่แล้วคิวล่าสุดนี่ฝนตกด้วยฮะ
เดี๋ยวถึงฝนตก
ใช่
ก็ถึงฝนตกครับ
มีอุปสรรคนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังผ่านไปได้ด้วยดี
คนรอคอยเยอะมันตื่นเต้นมันกดดันไหม
กดดันไหมผมกดดันนิดนิดนึงครับแต่ว่าก็ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
นะคะพี่เตอร์ล่ะ
ก็กดกดดันครับเพราะว่าอย่างอย่างที่แบบทุกคนก็แบบคาดหวังว่าแบบ พอได้ได้ดูตั้งแต่ pilot ออกไปแล้วก็คาดหวังว่าแบบเออตัวซีรีส์จะออกมาได้ได้ดี ไหมอะไรเงี้ยแล้วเราในฐานะเราเป็นนักแสดงเราก็เราก็กดดันอยู่แล้วครับแต่ว่าก็อย่างที่น้องบอกว่าเราจะตั้งใจทำเรื่องนี้ออกมาให้ได้ดีที่สุดให้ทุกคนแบบ ให้ให้ให้แบบทุกคนได้ดูแล้วแบบ happy อะไรเงี้ยครับผม
ใช่
ไม่มีอะไรต้องเวิร์กช็อปเป็นพิเศษ
อ่าจริงๆเวิร์กช็อปอาจจะเป็นซีนเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีครับเพราะว่าอาจจะเป็นซีนแบบที่ยากๆแบบว่าที่
ดราม่าอะไรพวกนี้
ใช่ครับก็เราอาจจะต้องเวิร์กช็อปกันก่อนไปเล่นก็ไปถึงหน้าเซตมันจะได้แบบไม่ไม่ช้าด้วยเราเล่นอย่างเงี้ย
แล้วซีนยากของเรามันจะมาช่วงไหน
ยากทุกซีน
มันต้องมีซีนยากสุด
ยากสุด
ยากสุดๆเหรอฮะ
ๆเดี๋ยวได้พี่พูดตรงๆพี่สารร่วมรอบนะ
นะ
<laughs>
โอ้ยจริงๆอะที่ผ่านมาก็มียากครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าสุดยัง
ยากแบบไหนยากแบบหวานเท่าไหร่
ไม่ใช่ยากแบบว่า
มีแบบ มีกุ๊กกิ๊กเฉยๆแต่ว่าถ้าแบบยากสุดๆเนี่ยอาจจะคิดว่าน่าจะเดือนหน้า เดือนหน้าละเดือนหน้าเดือนหน้าอาจจะเป็น
ซีนยากแบบหวานร้อยอะหรอ
ฮะ
เออกิ๊กขนาดไหนมันกุ๊กกิ๊กแบบไหนอ่ะ
หวานร้อยหรือ กุ๊กกิ๊กเนี่ยผ่านไปแล้วแต่ว่า
อ่า พี่เติ้ล
อ๋อ
ซีนยากอย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ว่าเป็นมูดไหนไง
ได้
อ๋อ
ใช่ครับเราแต่ว่ามันก็มีความยากในในในซีน
อันนี้หรือเปล่าที่เราจะต้องเวิร์กช็อปเพิ่ม
ก็มีด้วยฮะมีด้วย
เราจะเวิร์กช็อปแบบไหนต้องแบบมันต้องมีแบบอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่ามุมกล้องนี่มันจะต้องแบบซ้อม
โอ้ย อันนี้ จริงๆเราเรื่องมุมกล้องเราให้ทางทีมกล้องเลยแต่ว่าเราด้วยเราก็จะเวิร์กช็อปใน character เราว่าให้เล่นแล้วออกมาเป็นชาญวิทย์จริงๆเล่นแล้วออกมาเป็นเจตนาจริงๆนะครับ
แล้วเราจะใช้สักกี่ take ดีซีนหวานร้อย
อุ้ยถ้า master เนี่ยอาจจะ master เนี่ยอาจจะสี่ห้า take
อ่า
ทำไมเล่นเยอะอ่ะ
ก็รอบแรกอาจจะยังไม่ไม่ไม่ชินไง
อ่า
ปกติก็รอบแดกกัน
อันนั้น cut อื่นไง ได้แต่ว่า cut อื่นก็อาจจะ take สอง take อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมแต่ใช้เวลาใช้เวลา
รวมๆแล้วเราคิดว่าเราจะสร้างสถิติเท่าไหร่
อะไรนะฮะ
เราจะสร้างสถิติที่เท่าไหร่
เออ
หมายถึง
ฉากหวานร้อยอ่ะ
หมายถึงกี่กี่กี่
เราคิดว่าใช้เวลานานขนาดไหน
กี่ take คิดว่า ก็ถ้าคิวหนึ่งสิบสี่ชั่วโมงก็ทั้งคิวเลยแล้วกัน
โอ้
เวอร์มากให้ถ่ายคิวอื่นได้ได้ได้ถ่ายซีนอื่นด้วยสิ
ถ่ายซีนอื่นด้วยหนูบอก
พูดไปก่อน เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อ
เออ
แต่ก็น่าจะเป็นชั่วโมงอยู่นะ
เออ
ได้ไหม ครับ
แล้วถ้าฉากหวานนี่พี่จะต้องฉีดน้ำตาลเข้าเส้นเลือดเยอะป่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
จริงๆไม่จริงๆไม่ต้องฉีดเพราะเราเสิร์ฟให้อยู่แล้ว
เสิร์ฟแบบไหน
อีเซิร์ฟ
เราเสิร์ฟ
คะ
อีเซิ
เสิร์ฟ
อี
ร์ฟ
เอ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
เออ
อ
เวอร์เนี่ยเหรอ
เออ
เออ
เสิร์ฟแบบไหน
ฮะ
เสิร์ฟแบบไหน
เออแบบ
เออ
อะไร
แล้วโค้ชจะเขินไหมถ้าแบบฉากหวานอ่ะ
ก็อาจจะมีบ้างนิดนึง
เพราะปกติแบบแค่พี่เติ้ลเข้าใกล้เราก็เขินแล้วนะเรา
เพราะแม่ผมไม่เขินนะ
เออ
หล่อถ้าพี่เติ้ลจ้องตาก็ไม่เขินหรอก
พี่เต้ลองสิ
ถ้าพี่พี่เติ้ลชอบเขินผม
พี่เติ้ลเวลาเขาเขินเขาเขินยังไงเราทำยังไงเราถึงเขิน
เออ
ไม่มีตายก่อนแพ้นะ
เอาเขินดิ
เออ
เอาสิอุ้ย
ก็ดีแล้ว
เนี่ย นี่ไงพี่เติ้ลเขินแล้วมันก็จะอย่างงี้เนี่ยพี่เติ้ลเขินแล้วก็จะอย่างงี้
ไม่ตายแห้งไฟไฟส่อง
เออ
เออไม่ยอมบอกอ่ะไม่มองหรอ
ไม่ด้วยไม่เขินเลยจริงครับสบายมาก
มันมันแบบมันมันก็ใช้เวลามาแบบหลายหลายงานแล้วนะพี่เติ้ลเรายังเขินเลย
ไม่คือ ครับ ไม่เขิน
อันนี้อันนี้คือเขิน
อันนี้คือเธอ
ไม่เขิน อ่ะครับ
ไม่เขินแล้วยิ้มนะ
ไป
ยิ้มทำไมล่ะ
กับที่คำถามต่อไปดีกว่าฮะ
เออแต่ว่าดูช่วงนี้แบบเราแบบไม่ค่อยงอนกันเท่าไหร่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงเรา
เพราะว่าปรับตัวกันได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า
จริงเราไม่ค่อยงอนกันอยู่แล้วเรา
มันรู้นะนิดนึง
ใช่ไม่
ใช่ไหม
ไม่งอนอยู่แล้ว
ไม่งอนอยู่แล้วไม่งอน
ยังไงเพราะว่าแบบพี่เติ้ลยอมทุกอย่างเหมือนเดิม
เฮ้ย ยอมเปล่า
จริงๆอะไรที่เราทำให้น้องได้เราก็ทำอะไรที่เรายอมได้เราก็ยอมใช่
อ่า อ๋อ ยอมมาคนอื่นด้วยไหม
กับคนอื่นเดี๋ยวคิดอีกทีหนึ่ง
อ๋อแต่คนนี้อ่ะ
ไม่ยอมได้เสมอ
อ่า
ใช่เพราะว่าเราทำงานเนาะก็อยากให้น้อง happy เวลาอยู่กับเราแบบอยู่กับเราตลอดอะไรเงี้ยถ้า
อ่า
น้องรู้สึกว่าไม่สบายใจตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็จะอ่ะเราก็จะไม่
อ่าสุดท้ายฝากหน่อย
ฝากนิดนึงค่ะคนได้ติดตาม
ฝากเป็นนักเรียนแฟนๆแล้วก็ฝากผลงาน
ครับผมก็ฝาก
ได้เลยครับ
PLANTNERY ด้วยนะครับ ก็ตัว cushion นะครับบอกเลยว่าทาปุ๊บผิว glow ปั๊บ
สวยปั๊บ
glass skin มาเลย
จริงไม่ว่าจะชายหญิงได้หมด ตบได้หมด ขอบคุณท่านนะ
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ กับปีนี้ก็จะมีผลงานให้ทุกคนติดตามแน่นอนก็ทั้งซิงเกิลของน้องเองแล้วก็เขมจิราต้องรอดครับผมแล้วก็ pilot YouTuber ครับผมก็ตอนนี้ก็ปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วก็ฝากทุกคนไปช่วยดูกันเยอะๆด้วยให้กระแสตอบรับดีอาจจะมีแบบสปอนเซอร์เข้ามา
ได้ ปล่อยไปเรียบร้อย ใช่ ใช่ฮะ
ครับผม
ฝาก support พวกเราด้วยนะ
ฝาก support YouTuber ด้วยนะครับ
ถูก
ครับผมก็ฝากพวกเราสองคนนะครับแต่มาลองไปฟังครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
โอเค